และเขาคนนี้นะครับสูญเสียมามากกว่า 80,000 เหรียญในสนามจริงนะครับในการเทรดตรงนี้นะครับแต่เขายังคงอยู่ได้นะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
สุดท้ายไปเจองานที่เป็นเรียกว่าเป็นเซลล์พนักงานขายนะครับ ก็เป็นขายรถบริษัทแห่งหนึ่ง ไปลองไปทำก็คือลาออกจากงานประจำเนี่ย ไป all in กับการที่เราไปขายเลยนะครับ ก็คิดว่า ถ้าเราขายได้เยอะเนี่ยรายได้ก็จะไม่มีเพดาน
อืม
นะครับ แต่สุดท้ายเป็นไงครับโอ้โหไม่ได้สักคันเลยครับ ขายไม่ได้เลย
อืม
นะครับ สุดท้ายก็ กลับมา ทบทวนตัวเองอีกครั้งว่าเอ้ยจริง ๆ มันใช่ way ที่เรา ศึกษาหรือว่า way ที่เราเลือกหรือเปล่า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่า fail มากนะครับ ก็โดยปกติเลยครับในการที่เราเข้ามาเพื่อหวังกำไรนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ แล้วก็ หนำซ้ำเลยคือขาดทุนหนักด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ behindthetrade รายการที่ไม่ได้บอกแค่จุดซื้อขาย แต่วันนี้นะครับนิวมีแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะครับที่เรียกว่าผ่านสนามจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จในการเทรดนะครับ ความล้มเหลวนะครับหรือความผิดหวังต่างๆนะครับและเขาคนนี้นะครับสูญเสียมามากกว่า 80,000 เหรียญในสนามจริงนะครับในการเทรดตรงนี้นะครับแต่เขายังคงอยู่ได้นะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเขาคนนี้เป็นใครนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับหรือยังไม่เคยรู้จักกันนะครับวันนี้นิวจะพาไปดูกันนะครับว่าเขาคนนี้คือใครนะครับ สวัสดีครับคุณเป้งครับผม
อ่า
เดี๋ยวให้คุณเป้งแนะนำตัวก่อน
โอเค สวัสดีครับ ชื่อเป้งนะครับ มีตอนนี้มีไลฟ์ YouTube อยู่ช่อง ณัฐวัฒน์นะครับ ก็สามารถที่จะไปติดตามกันได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมมีประสบการณ์เทรดนะครับ ก่อนที่จะสูญเสียเงินให้กับตลาดเนี่ย เราก็เข้ามา ในวงการนี้นะครับ ก็เริ่มฝึกเหมือนทุกคนเลยนะครับ ทุกคนก็ต้องมีเรื่องของการพัฒนาตัวเอง การฝึกฝนนะครับ ทีนี้เรา ก็มีการ ที่จะ เทรดไปด้วยแล้วก็ศึกษาไปด้วยนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องปกติครับที่เราจะต้องเจอในสภาวะอารมณ์นะครับที่เข้ามาในตลาดซึ่งอาจจะยังรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
อืม
ก็ขาดทุนอยู่เรื่อยๆนะครับ มีได้บ้างเสียบ้าง แต่สุดท้ายเนี่ยก็กลับคืนสู่ตลาดนะครับ
อืมโอเคแล้วเป้งเข้ามาในตลาดนี้ได้ไง
ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ปกติเนี่ยผมเป็นคนทำงานประจำอยู่แล้วนะครับคือเรียนจบเนี่ยได้ดั้งเดิมคือพ่อแม่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวเรียนสูงๆนะเรียนสูงจบไปจะได้มีงานทำดีๆนะครับแต่พอเราก็ทำตามอย่างที่
อืม
ผู้ใหญ่เขาบอกมาว่าเราเรียนจบแล้วก็ทำงานนะครับ พอเราถึงจุดหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่า ชีวิตเราเนี่ยมัน เหมือนกับว่า เราไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้ นะครับ เรื่องงานโอเคถือว่าดีแต่ว่ามีอย่างหนึ่ง ที่อาจจะยังไม่เพียงพอก็คือเรื่องของเงินเดือน นะครับ ตอนนั้นเงินเดือนเราไม่ได้สูงนะครับ
อืม
แล้วการใช้ชีวิตเราก็ดูเหมือนว่ามันจะลำบากเกินไปนะครับ ก็เลยหาทางใหม่ๆนะครับ เริ่มต้นจากการที่มองว่า ไปเจอคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็บอกว่าการที่เราจะมีรายได้สูงมากขึ้นเนี่ย มันเป็นงานที่ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ไม่ใช่เป็นงานที่ขึ้นอยู่กับเรื่องของเวลา
อืม อ่า
นะครับ เราก็เลยไปดูว่างานอะไรว่าที่มันขึ้นอยู่กับผลลัพธ์นะครับ สุดท้ายไปเจองานที่เป็นเรียกว่าเป็นเซลล์พนักงานขายนะครับ ก็เป็นขายรถบริษัทแห่งหนึ่ง ไปลองไปทำก็คือลาออกจากงานประจำเนี่ย ไป all in กับการที่เราไปขายเลยนะครับ ก็คิดว่า ถ้าเราขายได้เยอะเนี่ยรายได้ก็จะไม่มีเพดาน
อืม
นะครับ แต่สุดท้ายเป็นไงครับโอ้โห ไม่ได้สักคันเลยครับ ขายไม่ได้เลย
<laughs> อืม
นะครับ สุดท้ายก็ กลับมา ทบทวนตัวเองอีกครั้งว่าเอ้ยจริง ๆ มันใช่ way ที่เรา ศึกษาหรือว่า way ที่เราเลือกหรือเปล่านะครับ
อืม
ทีนี้เราก็กลับไปทำงานประจำเพราะว่าเราก็ต้องมี ภาระในแต่ละเดือนที่ต้อง ส่งเสียนะครับ ทีนี้เราก็ไปทำงานประจำแล้วก็มาเจอนะครับจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยคือมาเจอ ปัดเจอ IG นะครับก็คือเจอเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันมานานตั้งแต่เรียนจบมัธยมแล้วกันนะครับ
อืม
เจอเพื่อน
อืม
ทำไมคนนี้ เที่ยวต่างประเทศบ่อยทำไม ผ่านมาปีหนึ่งขับ รถยุโรปแล้วนะครับ ก็เลยเข้าไปส่องเอ้ยอ๋อ ก็พอที่จะ นึกออกว่าโอเค เรารู้จักกันมานานแต่ว่าไม่ได้ สนใจเรื่องในการเทรดนะครับ ตอนนั้นรู้อยู่แล้วว่าโอเค เพื่อนคนนี้มีเทรดบ้าง แต่เราก็ไม่ได้ศึกษานะครับ หลังจากนั้นก็ ทักไปนะครับ ทักไปหานะครับ ทักไปหา ขอข้อมูลขอว่า เป็นยังไงบ้างถามสุข ถามเรื่องปกตินะครับ เรื่องพูดคุยกันปกติเป็นภาษาเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็ถามนะครับข้อมูลเรื่องของการเทรดเพราะว่าเราเนี่ยมีความสนใจนะครับในการที่อยากจะเข้ามาเทรดนั่นเอง
เฉลยเลยได้ไหม <laughs> ว่าเป็นใคร
จริงๆแล้วก็ไม่ไกลตัวผมนะก็คืออาจารย์นิวนี่เองครับ
เออ ก็คือนิวนั่นเองนะครับคือต้องพูดแบบนี้ว่าเป้งเป็นเพื่อนนะครับตั้งแต่สมัยมัธยมเลยนะครับแล้วก็
ใช่
คือเราเห็นนะครับก็คือเป็นเพื่อนสนิทนะครับเรารู้สึกว่าอยากให้คนคนนี้นะครับมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าต้องบอกแบบนี้ว่าเป้งอาจจะไม่เริ่มจากศูนย์ใช่ไหมแต่เริ่มจากติดลบนะทุกคนนะครับ
อืม อืม
เริ่มจากติดลบเลยนะครับแล้วก็ นิวก็เป็นคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่มันเยอะมากเหมือนกับหลายๆคนนะครับเราก็เป็นคนหนึ่งที่ ดิ้นรนมาด้วยกันทั้งกลุ่มเลยนะครับทั้งแก๊งเลยนะครับก็
อืม
ใช้คำว่าเด็กหลังห้องแล้วกัน <laughs> เด็กหลังห้องนะครับเราก็อยากให้เพื่อนเนี่ยนะครับมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็เคยอยู่ในจุดที่แบบแม้กระทั่งเงินติดตัวก็ไม่มีต้องกินมาม่าเหมือนกันเนี่ยนะครับเราก็อยากพาเพื่อนมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตรงนี้นะครับ
ใช่
ก็ถือว่าทุกวันนี้ก็เพื่อนก็เริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับจากเดิมไม่มีเงินติดตัวเลยนะครับแล้วก็เทรดได้กำไรนะครับแสนแรก
อืม
ล้านแรก อันนี้เป็นใช้ว่าดีใจมากกว่าตัวเองได้กำไรอีก <laughs> ครับ แล้ว เป้งเริ่มศึกษายังไงบ้าง
ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก็
อืม
ตอนนั้นรู้สึกว่านิวน่าจะให้เป็นคลิปวิดีโอดีกว่าให้เป็นคลิปวิดีโอที่มีการสอนอยู่แล้วนะครับแต่เราเนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือไม่มีต้นทุนนะครับเราก็ได้เขาเรียกว่ามีในสิ่งที่เรามีอยู่อะทำให้มากพอทำให้เยอะกว่าคนอื่นนะครับก็คือมีการศึกษาจากคลิปวิดีโอที่อาจารย์นิวส่งมาให้เนี่ยนะครับ
อ่า อืม คลิปวิดีโอ
หนึ่งคลิปเนี่ยมีประมาณความยาวมา2ชั่วโมงนะครับแล้วมีประมาณ30กว่า EP
อืม
38 EP แล้วกัน
อืม
ผมดูเนี่ย หนึ่งคลิปเนี่ย6รอบต่อ1คลิปนะครับก็คือดูไป6เดือนดูแบบนั้นเลยระหว่างทำงานประจำพักเที่ยงเปิดดูทำแบบนั้นไป6เดือนนะครับหลังจากนั้น
อืม
เราเริ่มมีความรู้มากขึ้นนะครับก็ เทรดก็เริ่มเอาเงินจริงมาเทรดนะครับตอนแรกผมจะเริ่มจาก demo ก่อนเงินปลอมก่อนนะครับก็เอาเงินจริงมาเทรดเทรดตามเทรดตามนะครับตอนแรกรู้สึกได้กำไรรู้สึกดีใจนะครับพอหลังๆคืนตลาดเหมือนเดิมนะครับก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรามีความรู้แล้วทำไมยังไม่ได้สักทียังไม่แบบมีเงินสักที
อืม
นะครับก็ศึกษาไปเรื่อยครับศึกษาไปเรื่อยจน วันหนึ่งเนี่ยนะครับผมตัดสินใจเลยว่าเดี๋ยวเนี่ย ลาออกจากงานประจำเลยนะครับแล้วก็
อืม
มา all in กับการเทรดเลยนะครับกับการเทรดก็คือแบบ ออกจากงานประจำมาเทรดแล้วก็พัฒนานะครับหรือว่าจริงจังกับตรงนี้ไปเลย
อืม
นะครับ
จำได้อยู่นะว่าเป้งถ่ายภาพตอนทำงานประจำอยู่เนี่ยแล้วก็ฟังคลิปนิวเนี่ย
อ่า
ตอนพักเที่ยง
ใช่ครับใช่
ทุกคนคือต้องพูดแบบนี้ว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับสามารถประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งได้เนี่ยนะครับแบบรวดเร็วนะครับมันต้องเกิดจากการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนใช่ไหมอันนี้หนูอยากจะบอกว่าเป้งเป็นคนหนึ่งที่แบบอยู่ใน2ข้อนี้เลยนะครับเพราะว่าแม้แต่ช่วงเวลาพักเที่ยงมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนแบบอาจจะรีแลกซ์พักผ่อนกินข้าวกันแต่นิวเห็นภาพภาพหนึ่งคือเป้งเอาข้าวเนี่ยมากินอยู่หน้าคอมนะครับแล้วก็มันเป็นภาพที่แบบโหน้อยน้อยมากๆที่จะได้เห็นภาพนี้นะครับดังนั้นการที่คนคนหนึ่งที่แบบตัดสินใจว่าจะอยากจะประสบความสำเร็จในด้านการเทรดแล้วเนี่ยแล้วก็พร้อมที่จะแบบแลกแบบตรงเนี้ยมันถือว่าน้อยคนมากนะ
อืม
<laughs> ที่จะกล้าตัดสินใจในการออกจากลูปใน
อืม
safe zone เนาะแล้วก็ออกมาในด้านการเทรดเพราะว่าการเทรดมันก็มีความเสี่ยงอะ ทำไมเป้งถึงแบบกล้าตัดสินใจแล้วก็
อืม
ทำไมถึงคิดว่าการเทรดมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้
จริงๆแล้วเนี่ย คือมีความคิดตั้งแต่แรกอย่างที่บอกให้ฟังว่าโอเค เราอยู่ใน อาชีพที่โอเคถือว่ามั่นคงแต่ว่ามันไม่สามารถเติบโตได้มากกว่านี้นะครับถ้าเรา
อืม
อยากรวยเนี่ยนะครับหรืออยากมีเงินมากขึ้นเนี่ยเราก็ต้อง ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาชีพการงานความคิด mindset ต่างๆนะครับตรงนี้แหละเป็นจุดตัดสินใจเลยว่า
อืม
ถ้าเราอยากจะมีเงินมากขึ้นหรือพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงครับ
อืมคือต้องพูดแบบนี้นะครับทุกคนว่าจริงๆทุกอาชีพเนี่ยนะครับดีหมดเลยนะครับแล้วก็ทุกอาชีพมีแบบมีแต่ละคนที่เป็น expert ในแต่ละด้านเนาะนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับด้วยความที่แบบโอเคอายุเรายังน้อยด้วย
อืม
โอกาสในที่แบบเราจะเสี่ยงที่จะออกมาจาก safe zone ได้เนี่ยอย่างน้อยอ่ะเวลาเราล้มปุ๊บเรากลับไปทำงานประจำเหมือนเดิมเนี่ยมันก็ยังทันเนาะใช่ไหมฮะนั้น
ถูกต้อง
เรื่องของตัวเลขนะครับอายุก็อาจจะมีผลด้วยแล้วก็ การตัดสินใจภาระต่างๆนะครับมันมีผลรวมทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นก็ สำหรับใครที่จะตัดสินใจมาเป็น full time เนี่ยอาจจะต้องสำรองเงินฉุกเฉินนะครับหรือ ลองตัดสินใจดีๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปรีบร้อนเนาะนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ทุกคนที่แบบออกจากใน safe zone แล้วก็กระโดดมาในการเทรดที่มันเสี่ยงมากๆเนี่ยแล้วมันจะ success นะครับทุกๆคนเนาะก็เห็น
อืม
มีเป้งมีช่วงหนึ่งที่แบบ loss เยอะๆมากเลย80,000 เหรียญเนี่ยเป้งจัดการยังไงแล้วก็
อืม อืม
มีหลังจากนั้นเนี่ยเป้ง มีวิธีการที่จะ cover กลับมา ค่อยๆ cover กลับมายังไงบ้างแล้วก็มีตัวช่วยไหม
อืมโอเคนะครับ ช่วงที่เข้ามาเทรดในวงการนี้แล้วกันนะครับคือเคยขาดทุนหรือว่าเคยแพ้เนี่ยสูงสุดให้กับตลาดเนี่ยประมาณรวมๆ80,000เหรียญด้วยกันนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่า fail มากนะครับก็โดยปกติเลยครับในการที่เราเข้ามาเพื่อหวังกำไรนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะครับแล้วก็ หนำซ้ำเลยคือขาดทุนหนักด้วยนะครับทีนี้เนี่ย เราก็มีการที่จะหลังจากนั้นเรามีการฮิวใจนะครับมีการฮิวใจมีการ ทบทวนตัวเองนะครับอยู่เสมอแล้วก็พัฒนาเรื่องของ skill อยู่คือเราเนี่ยรู้สึกว่ามันท้อแต่ว่า เราก็ยังสู้ต่อนะครับเพราะว่าเราเลือกแล้วเราเลือกว่าจะมาในทางนี้นะครับ
อืม
หลังจากนี้เราก็ฝึกเรื่องของวินัยนะครับเรารู้จุด checklist ตัวเองว่าข้อไหนที่เราทำไม่ได้เราพลาดทำให้ขาดทุนขนาดนี้นะครับเราก็ checklist ตัวเองว่าข้อไหนที่เราสามารถแก้ไขปรับปรุงได้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ ทำไปเรื่อยๆนะครับจน มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็คือผ่านมาเนี่ยประมาณปี2ปีหนึ่งปี2ปีแล้วนะครับที่ขาดทุนหนักๆนะครับก็มีการ
อืม
เทรดได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีวินัยมากขึ้นนะครับแต่มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยได้ดีมากขึ้นเลยนะครับก็คือเรื่องของเครื่องมือ GSS นั่นเองนะครับ
อ๋อก็คือ Go Swing Strategy ใน AlgoPrime เนาะ
ใช่ครับใช่
อืม
นะครับ
โอเคแล้วไอตัว GSS เนี่ยมันช่วยเป้งยังไงบ้าง
อ่ะนะครับ เครื่องมือ GSS เนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่ เล่นตามสวิงได้ดีมากในสภาวะ
อืม
sideway เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเข้าตามเครื่องมือแบบ
อืม
100%ได้เลย
อืมก็คือประกอบกับเทคนิคส่วนตัวด้วย
อ่า ถูกต้องใช่ครับ
อืม
ทีนี้เราก็ มีเรื่องของเครื่องมือเข้ามาช่วยแล้วนะครับแล้วก็มีวินัยแล้วมันก็สามารถที่จะ
อืม อืม
เทรดได้ดีขึ้นนะครับเวลาเรากำไรเราก็หยุดเล่นแล้วก็เทรดจังหวะที่ชัวร์หรือว่ามีสัญญาณเกิดขึ้นนั่นเอง
อืม อืม โอเคก็แสดงว่าเป้งไม่ได้กดทุกๆสัญญาณแต่ว่ารอให้มันเข้าเทคนิคเราด้วยใช่ไหม่
ใช ใช่ใช่
ก็คืออารมณ์ feel ประมาณแบบใช้เทคนิคส่วนตัวบวกกับสัญญาณเครื่องมือเข้ามา
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เก็บเป็นรอบๆพอใจกำไรปุ๊บก็คือหยุดเทรดเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืมครับผมก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีมากนะครับเพราะว่าการเทรดเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่จำเป็นต้องนั่งเทรดตลอดทั้งวันใช่ไหมฮะแล้วก็
อืม ใช่ใช่ใช่
เราหาจังหวะที่ชัวร์จังหวะที่มันมั่นใจนะครับจังหวะก็คือเรามั่นใจในจังหวะเนี้ยนะครับแล้วมันตรงกับเทคนิคเราด้วยเนี่ยใช้เครื่องมือเข้ามาประกอบโอ้ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับก็ต้องพูดแบบนี้นิดนึงครับตัวเครื่องมือ
อืม อืม
GSS เนี่ยนะครับมีสัญญาณ buy sell ก็คือเหมาะกับมือใหม่หรือว่าคนเริ่มต้นด้วยนะครับ
ถูกต้อง ใช่
ครับผมโอเคครับผมก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับบทสัมภาษณ์นะครับของคุณเป้งวันนี้ <laughs> นะครับก็จริงๆอ่ะเป้งเป็นเพื่อนนะครับเพื่อนของนิวตั้งแต่มัธยมแบบที่นิวเล่าไปเนาะนะครับ อาจจะเป็นจุดประกายนะครับหนึ่งของทุกๆคนได้นะครับใครที่เป็นมือใหม่นะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นเข้ามาในตลาดนี้นะครับก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับเราค้นหาตัวตนของตัวเองเนี่ยให้เจอก่อนนะครับว่าเราชอบสไตล์แบบไหนจะเทรดสั้นถือ run trend นะครับหรือเล่น swing trade นะครับเอาให้ชัดเลยนะครับแล้วก็ อาจจะหาเครื่องมือนะครับหรือว่าตัวช่วยดีๆสักตัวหนึ่งเพราะว่าเราเป็นมือใหม่เนาะโอกาสที่จะแบบหาความรู้ฝึกฝนไปด้วยบางทีมันใช้เวลานาน
อืม
นะครับแต่ถ้าเรามีตัวช่วยไปด้วยเนี่ยนะครับอย่าง GSS เข้ามาเนี่ยนะครับประกอบกับเทคนิคนะครับอื่นๆเช่นอาจจะใช้ Sto เข้ามาหรือ trend line เข้ามาหรืออื่นๆเข้ามาเนี่ยนะครับนิวเชื่อว่าถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆทางหนึ่งนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจนะครับแล้วก็กล้าออกออเดอร์นะครับมีแผน stop loss TP ชัดเจนนะครับได้กำไรแล้วหยุดใน วันนั้นๆนะครับนั้นการเทรดจะเป็นเรื่องง่ายทันทีนะครับถ้าทุกคนนะครับมีเป้าหมายนะครับจังหวะเข้าเทรดที่ชัดเจนและมีการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ชัดเจนนั่นเองนะครับโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับ Behind the Trade นิวจะมีเคสพิเศษอีกท่านหนึ่งนะครับที่เรียกว่าอาจจะโดนใจหรือตรงใจกับใครหลายๆคนนะครับใครที่ รอติดตามนะครับใน EP หน้านะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ